กล้อง take สอง
Location แรกเราก็ถ่ายกันที่โรงอาหาร ก็จะมีทีมกล้อง ทีม sound ได้น้องมิ้นมาช่วยถือไมค์บูม ก็ทีมไฟ เราก็เซตสถานที่กันประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมง นานเลยแหละ เพราะว่าลืมหยิบ GoPro มาด้วย มีทีมนักแสดง
Action นี่เดี๋ยวกูลง story ให้หมดเลย story ให้หมดเลย story ให้หมดเลย
นี่ก็เล่นจริงเจ็บจริงเจ็บไปหลาย take อยู่อะ ก็จะมีการเก็บ sound ทุก take นี่ใช้แรงงานน้อง แล้วก็ย้ายสถานที่มาข้างน้ำพุ
โทรศัพท์คุยกับเพื่อน
ฉากนี้คือนักแสดงต้องนั่งร้องไห้คนเดียว ก็จะมีการบิวอารมณ์กันนิดนึง แล้วก็ขนของกระเตงกันขึ้นมาบนตึกเรียน เป็น location สุดท้ายที่ขนของกันหนักมาก
โอเคพร้อมนะพร้อมพร้อม
หออี
แค่กูก่อนกูจะคัดมึงกูขอเดินผ่านกล้อง
ให้กูเดินผ่าน
ใช่
ให้กูดูทั้งหมดไม่ได้ปะ
เอ่อ
นี่ก็ผู้กำกับที่ต้องนั่งหลังจอมอนิเตอร์ นี่ก็จะเป็นฉากที่ตัวเอกนั่งคุยกับเพื่อนในห้องเรียน มีเอ็กต้าด้วย
cut ครับไอ้เต้ขาบอก
ที่มันไม่เหมือนเดิมแบบ
แต่จะพอหลุดครับขอ playback ด้วย
ถ่ายเสร็จก็กระเตงกันลงมาข้างล่าง ก็จบไปสำหรับคิวแรกของวันนี้ มากันต่อกันที่วันที่2นี่ก็จะเป็น location ห้องนอนของตัวเอกของเรา
ไม่มีว่ะ
จริงๆซีนนี้มันถ่ายแป๊บเดียวแหละ แต่ผู้กำกับมัวแต่ร้องเพลงอะ
พร้อมยัง
3 2 1เตรียมพร้อมครับ
นี่ก็ confirm กันเรียบร้อยนะคะว่าซีนนี้ผ่านแล้ว เย้
เอาใหม่ตอนแรกเลย record ปุ่มแดงอ่ะมันจะเป็นปุ่มกลมข้างหน้ากล้อง อันนั้นมันด้านเลนส์หน้ากล้อง
เห็นปะ
อ๋อ เห็นละ 3 2